สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของเจวรปัฐนะครับวันนี้ก็มาสรุปฟอร์มของสโมสรจากประเทศไทย ในเวทีเอเชียนี่เป็นเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 แล้วนะครับ 2 ทีมอย่างเมืองทองและก็การท่าเรือเนี่ยลงแข่งขันหลังจากที่ BU ตกรอบไปเรียบร้อยอย่างน่าเสียดายให้กับซิดนีย์ FC โดยสิงห์เจ้าท่าก็บุกไปเยือนชนบุกมอเตอร์สจากเกาหลีใต้นะครับที่เกมแรกเนี่ยก็บุกมายำใหญ่การท่าเรือถึงถิ่นที่ BG Stadium ซึ่งใช้เป็นรังเหย้าชั่วคราวไปถึง 4-0 จากนั้นโอกาสที่จะกลับมาเนี่ยก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันแล้วก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าการท่าเรือเนี่ยจัดตัวแบบไม่ได้มองถึงการเข้ารอบแล้วนะครับเน้นผู้เล่นผสมผสานระหว่างตัวหลักกับตัวสำรองนำโดยพาเนลเอลลาป้าเฟลิเป้อโมริมแล้วก็ประกรณ์เปรมพักขณะที่ชนบุกของกุสตาโวโปเยก็เปลี่ยนยกชุดเลยนะครับเพราะว่านัดแรกเนี่ยตุนความได้เปรียบไว้ถึง4ลูกเลยใช้ผู้เล่นจัดเต็มจากเกมที่แล้วเพียงแค่3คนเท่านั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นแนวรับส่วนเกมรุกก็มีเตียโกโอโรโบเป็นความหวังก่อนที่ผลคู่นี้จะจบลงด้วยชัยชนะของชนบุกเจ้าบ้าน 1-0 นะครับจากลูกมงของทางพักแจยองที่ได้มาตั้งแต่ช่วงต้นเกมก็เป็นแผลเดิมที่สิงห์เจ้าท่ายังเสียอยู่ถึงแม้ว่าในบทสัมภาษณ์ของทางโค้ชเอ็กซ์วัชพลแก้วผลึกและก็ทีมงานของการท่าเรือจะพูดว่าพยายามปรับแก้ไขในเรื่องของเกมรับแต่ก็ยังโดนอยู่ดีและก็โดนแบบง่ายๆเป็นการเปิดโดยตรงแล้วก็โฉบวิ่งเปลี่ยนทิศทางมาที่เสาแรกแบบแทบจะไร้ตัวประกบเพราะว่าผู้เล่นของการท่าเรือเนี่ยเข้าถึงบอลช้ากว่าแล้วมันก็ไม่ทันก็เป็นเรื่องของการยืนตำแหน่งเรื่องเดิมๆนะครับที่แก้แล้วไม่หายแต่ว่าผู้เล่นทุกคนพยายามเต็มที่นะครับหลายคนที่มีโอกาสถูกส่งลงสนามไปเนี่ยผมก็เห็นนะครับว่าทุกคนอยากจะโชว์ฟอร์มเพื่อเป็นส่วนสำคัญของทีมในซีซั่นต่อไปแต่พอเล่นรวมกันแล้วเนี่ยมันขาดความมั่นใจขณะที่สภาพอากาศก็อาจจะมีผลนะครับแต่เรื่องของรายละเอียดวิธีการเล่นเนี่ยถ้าดูตลอด 90 นาทีแค่ดูทักษะพื้นฐานเบื้องต้นเลี้ยงส่งบงยิงความนิ่งในการ control เกมของชนบุกก็ดีกว่าการท่าเรือทั้งหมดอย่าลืมนะครับว่านี่คือทีมระดับแชมป์ของสโมสรเอเชียในเวทีใหญ่อย่าง AFC Champions League ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็น ACL Elite ซึ่งตัวแทนจากไทยก็เหลือทีมเดียวนั่นคือบุรีรัมย์ดังนั้นแพ้ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับแต่ถ้าเกิดวัดจากผู้เล่น full team ของทั้งสองสโมสรต้องยอมรับว่าประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลระดับใหญ่ๆเกมนานาชาติผู้เล่นของการท่าเรือกลายเป็นคนตัวเล็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเลยนะครับทั้งที่แต่ละคนเนี่ยก็มีดีกรีอดีตทีมชาติกันทั้งนั้นแต่พอยิ่งเล่นเวลายิ่งเดินไปก็ยิ่งเห็นภาพชัดเจนว่าเราสู้แล้วแต่ว่าเราสู้ไม่ได้จริงๆถ้าเกิดว่าเตียโกโอโรโบคมหน่อยๆเนี่ยผมว่าโดนมากกว่า1ลูกเพราะถ้าเกิดไปดูจากโอกาสหลุดเดี่ยวเนี่ยมันเป็น big chance เท่านั้นเลยนะครับแต่ก็ยิงทิ้งยิงขว้างถือว่าเป็นโชคดีของการท่าเรือด้วยนะครับที่โดนเพียงแค่นี้โดยสัปดาห์นี้ก็จะได้พักเต็มๆนะครับเดี๋ยวจะแข่งอีกทีเนี่ยก็คือเจอขอนแก่นในศึกลีกคัพกลางสัปดาห์หน้าเลยเนื่องจากโปรแกรมไทยลีกที่ต้องแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์นี้ถูกยกไปเตะในเดือนเมษายนเพราะสิงห์เจ้าท่าใช้สิทธิ์ในการเลื่อนดังนั้นการเล่นเพื่อเรียกความมั่นใจให้กลับมาอีกครั้งก็คือเกมกับจงอางพยองนี่แหละครับรวมถึงเปิดพื้นที่และโอกาสในการกลับไปลุ้นอันดับ3ของลีกเพื่ออาจจะมีการการันตีได้เล่นสิทธิ์สโมสรเอเชีย ในฤดูกาลหน้าอีกครั้งหนึ่งซึ่งสัญญาณดีก็พอมีนะครับเพราะว่าธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยกลับมาลงสนามได้แล้วส่วนที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คือบดินทร์ผาลาครับที่ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่าจะหายสมบูรณ์กลับมาตอนไหนเพราะที่บอกว่าทีมเวิร์กหรือว่าระบบถ้าไปดูดีนะครับเกมริมเส้นของท่าเรือถ้าไม่มีบดินทร์ผาลาหรือว่าเควินดีโรมรามคนใดคนหนึ่งประจำการทางฝั่งซ้ายแค่นี้คู่ต่อสู้ก็โล่งใจ ส่วนชลบุรีเนี่ยก็จะผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมไปเจอกับซิดนีย์ FC ที่เพิ่งจะเอาชนะแบงคอกแบบน่าเจ็บใจจริงๆส่วนหนึ่งคู่นะครับไปที่ย่าเทียมจรัญเบซาเมืองทองบุกไปเยือนไลออนซิตี้เซเลอร์จากฝูงของเอสลีกสิงคโปร์ซึ่งเกมแรกที่ธันเดอร์โดมบ้านของกิเลนผยองเนี่ยเป็นไลออนบุกชนะ 3-2 โดยที่นำก่อนถึง 3-0 ก่อนจะเหลือ10คนและก็ทำให้เมืองทองเนี่ยโหมบุกอย่างหนักในช่วงเหลือไม่ถึง15นาทีสุดท้ายก่อนที่จะยิงไล่มาถึง2ประตูแต่แมตช์เนี้ยแม้ว่าจีโน่จะมั่นใจแต่ประสบการณ์ในการทำทีมแข่งขันระดับสโมสรเอเชียก็ไม่มีและที่สำคัญเนี่ยการมาเยือนสนามจรัญเบซาที่เป็นหญ้าเทียมไม่ว่าจะพูดยังไงมั่นใจสามารถเอาชนะได้แน่กับสกอร์ที่ตามหลังเพียงแค่ประตูเดียวแต่จากการจัดตัวเนี่ยเหมือนจีโน่จะมั่นใจในตัวลูกทีมมากจนเกินไปนะครับแม้ว่าจะแก้ปัญหาในเกมรับด้วยการพักในรับเกาหลีอย่างโอปาฮงที่พลาดเยอะมากในเกมแรกที่เจอกันเพื่อเอาโควต้าตัวนี้ไปใส่เกมรุกมากยิ่งขึ้นแต่ดีกรีของทาง Lion City Sailor เนี่ยก็มีทีมชาติสิงคโปร์ที่ถือว่าเคี่ยวกับเกมระดับนี้ไม่ว่าจะเป็นชาวาอันนัวคนที่ยิงประตูทีมชาติไทยนะครับในเกมที่แพ้เรา 2-4 ของศึกอาเซียนคัพแมสติมเล็กสแตงและก็บาสรัมเซล่าได้เป็นโควต้าต่างชาติชั้นดีที่เป็นอดีตเยาวชนทีมชาติเบลเยียมและก็อดีตเยาวชนทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้วยและสุดท้ายสิ่งที่จีโน่กับเพื่อนๆร่วมทีมของเมืองทองคิดกันเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะจากที่ตามหลังลูกเดียวเนี่ยต้องการชนะ 1-0 เป็นอย่างน้อยหรือผลต่าง1ลูกเพื่อเน้นต่อเวลาเพราะกฎอเวโกไม่มีแต่กลายเป็นว่าช็อตครับโดนถล่มกระจุยเลยถึง 4-0 โดย Lion City Sailor เนี่ยก็ผ่านเข้ารอบ8ทีมด้วยสกอร์รวมท่วมท้น 7-2 ก็ทำให้เซเลอร์เนี่ยเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากอาเซียนนะครับซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่าจะผ่านเข้าถึงรอบ8ทีมสุดท้ายและจะไปเจอกับทางซานเฟรเช่ฮิโรชิมาจากเจลีกของญี่ปุ่นก็คิดกันเอาง่ายๆนะครับว่าวันนี้เราบอกว่าลีกเราเป็นเบอร์1ของอาเซียนแต่ทีมที่ไปได้ไกลกว่าคือทีมจากเอสลีกสิงคโปร์ที่พวกเขายังดูเล่นแบบเข้มข้นตามแท็กติกวิธีการที่โค้ชเขาสั่งคือถ้าไม่เห็นความผิดพลาดแล้วก็ลูกเสียสมาธิของเจ้าถิ่นเลยเล่นเอาจีโน่เนี่ยก็หัวเสียหงุดหงิดนะครับหลังจบเกมเนี่ยให้สัมภาษณ์แน่นอนยินดีกับทาง Lion City Sailor แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ทุบโต๊ะเดือดดาลด่าเลยนะครับกับการจัดโปรแกรมของไทยลีกเพราะว่าเตะเสร็จแมตช์เนี้ย วันนี้ก็ต้องเดินทางกลับนะครับแล้วก็ซ้อมวันเสาร์วันอาทิตย์เดี๋ยวเตะเกมลีกเจอกับบุรีรัมย์อีกแล้วครับซึ่งจีโน่ก็บ่นยับเลยแหละครับเพราะตอนนี้ทีมก็รั้งอันดับ3ด้วยในศึกไทยลีกและก็ต้องลุ้นอันดับให้ดีกว่าเดิมเพื่อจะกลับไปเล่นในบอลถ้วยเอเชียอีกครั้งในปีหน้าหากจะวิเคราะห์กันนะครับตามเนื้อผ้าผมว่ากิเลนผยองเนี่ยแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกมการแข่งขันเลยเดินออกจากอุโมงค์ภาษากายของนักเตะหลายคนสีหน้าแววตาเนี่ยเหมือนกับโดนนำจนหมดทางสู้ซึ่งอันนี้ครับมันไม่ควรจะเป็น character ของทีมที่มีความกระหายและทะเยอทะยานอยากจะประสบความสำเร็จผมไม่ได้ว่านักเตะนะครับในภาพรวมของทีมเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเราคิดแบบนั้นจริงๆและมันก็สะท้อนถึงรูปเกมการเล่นสิ่งที่เมืองทองพยายามจะป้องกันเจอ Lion City Sailor เนี่ยอ่านขาดหมดเลยนะครับรับต่ำ Lion ก็ใช้วิธีการเคลื่อนบอลไปมาเล่นหน้าลายถ้าเจาะหน้าลายเกมรับไม่ได้ก็จะเจาะหลังลายเกมรับโดยรอจังหวะให้กองหลังเมืองทองเนี่ยดันขึ้นมาไล่บอลสูงแต่สุดท้ายเมื่อโจมตีไม่ได้ก็ยังมีโจทย์หนึ่งนะครับคือออกด้านข้างแล้วโยนเข้าใส่อย่างลูก 1-0 เนี่ยก็ใช่นะครับแถมมันเจอปัญหาเรื่องของการสื่อสารที่คุยกันไม่รู้เรื่องสำหรับเกมรับอีกไม่ว่าจะเป็นกิติพงศ์หรือว่าอาลีซิโซโก้ที่บอลเนี่ยมันตกตรงกลางพอดีเป็นจุดเกรงใจกลายเป็นว่ากิติพงศ์ออกมาตัดบอลช้ากว่าแล้วก็โดนตัดหน้าจนเสียจุดโทษคราวนี้ประตูแรกของเกมนี้มันสำคัญกับกิเลนผยองมากถ้าเกิดว่าเมืองทองไม่ได้ลูกนี้เนี่ยทุกอย่างจะจบเลยนะครับมีเพียงแค่จะโดนเยอะถึงกี่ลูกเท่านั้นเองเพราะว่าทุกจังหวะของการเล่นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะครับอย่างเกมก่อนเนี่ยโอปาฮงนะครับโดน drop ไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าอาลีซิโซโก้ที่ดูเก๋าเกมในไทยลีกนะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดีมีโอกาสในการสร้างเกมหรือว่าเล่นเกมรุกกับเพื่อนร่วมทีมแดนบนได้ด้วยนัดนี้ก็ออกทะเลเฉยเลยนะครับแล้วเรื่องของสภาพร่างกาย body balance การทรงตัวกับการเล่นหญ้าเทียมชัดเจนเลยนะครับว่าผู้เล่นเมืองทองเนี่ยยังไม่ชินแล้วพอไปโดนการโจมตีเร็วนะครับก็ทำให้เสียลูก2ทั้งที่ไม่ควรเสียนะครับแต่บอลยาวของทางแม็กซิมเลสแตงเนี่ยก็จัดให้ชาวาอานัวคราวนี้ชาวาอานัวรู้หน้าที่ของตัวเองแล้วนะครับเขาก็จ่ายต่อให้กับบาร์ตรัมเซล่าเข้าชาร์จเลยกลายว่าปิด job เลยนะครับสำหรับเกมนี้เพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยเมืองทองพยายามปรับเปลี่ยนนะครับแต่ก็เร่งไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ทิสตองโดเนี่ยขาดสมาธิลืมเช็คล้ำหน้าคนเดียวก็เสร็จอันนัวอีกส่วนหนึ่งประตูปิดท้ายเนี่ยอันนัวก็ยังได้ซึ่งถือเป็นโบนัสสำหรับเขาแล้วกันนัดนี้ถ้าเกิดจะให้สรุปนะครับรายละเอียดของเกมเนี่ยต้องยอมรับว่า Lion City Sailor แก้เกมมาดีมากๆนะครับทุกจุดเลยแล้วก็ตั้งแต่ยังไม่เขี่ยลูกเริ่มเล่นเนี่ยแค่เสี่ยงเหรียญเนี่ยเขาก็เน้นแล้วนะครับพอเข้าแผนเขาเมืองทองก็เลยกลายเป็นเมาหมัดและกลายเป็นว่าทีมใน ACL2 ตอนนี้แต่ละวีคเนี่ยโดนยิงเร็ว ทุกทีมเลยนะครับ ส่วนกิเลนผยองก็ต้องมามุ่งมั่นกับฟุตบอลลีกนะครับเกมต่อไปศึกหนักอย่างที่ผมบอกแหละเจอบุรีรัมย์นะครับแต่ว่าจะไปใช้สนาม BG เป็นรังเหย้าชั่วคราวเพราะว่าธันเดอร์โดมมีการติดจัดคอนเสิร์ตของ NCT ช่วงนี้ศิลปินหรือว่าไอดอลเนี่ยโอ้โหไปลงจัดคอนเสิร์ตตามสนามฟุตบอลกันเป็นแถวเลยเอาเป็นว่าใครจะแซะก็แซะไปนะครับว่าสนามบอลนะไม่ใช่สนามจัดคอนเสิร์ตแต่ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาทำแบบนี้ทั้งนั้นครับเพราะมันเป็นการหารายได้เข้าสโมสรเพราะตอนนี้ด้วยสภาพเศรษฐกิจนะครับลำพังจะให้แฟนบอลซื้อบัตรเข้าชมให้เต็มสนามเนี่ยก็ยังยากบิ๊กแมตช์ลงแข่งขันเนี่ยคนดูบางทีก็ยังไม่เต็มแล้วก็ไม่ใช่คนซื้อบัตรอย่างเดียวมันมีตั๋วสปอนเซอร์ตั๋วกิจกรรมต่างๆมากมายที่ทำให้คนเนี่ยไม่ต้องลงทุนดังนั้นของที่ระลึกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้กันทั้งหมดการหารายได้เสริมคือสิ่งที่ดีที่สุดและที่ผ่านมาเนี่ยเมืองทองไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของสภาพสนามนะครับจากการให้ใช้งานแบบติดๆกันเพราะว่าเขาก็กล้าจะปรับเปลี่ยนเพื่อรับเงินก้อนโตบางทีจัดคอนเสิร์ตได้เป็น10ล้านบาทก็เจียดงบบางส่วนหรือว่าตีราคาไปเลยในการซ่อมแซมเพื่อให้เจ้าภาพที่จะมาเช่าเนี่ยได้รับทราบก่อนดังนั้นก็คงไม่ต้องแคร์อะไรมากนะครับขอเพียงแค่สโมสรเนี่ยมีเงินหล่อเลี้ยงหมุนเวียนภายในทีมให้นักเตะได้มีกำลังใจในการสู้ต่อ ก็น่าจะเป็น way ที่ทั่วโลกเขาทำกันเพียงแค่ว่าในบ้านเราเนี่ยแฟนบอลอาจจะไม่ได้อินกันถึงขนาดเป็นวงกว้างที่จะขวนขวายเพื่ออุดหนุนสโมสรไอ้ตรงนี้ก็ว่าไปตามกำลังแต่บางคนเนี่ยมือไม่พายเอาเท้าราน้ำไม่ซื้อไม่ว่าโพสแซะคอมเมนต์เปรียบเทียบต่างๆนานาแต่หารู้ไหมนี่แหละครับรายได้หลักของกิเลนผยองอีกหนึ่งช่องทางจากนั้นไปดูฟอร์มของ U20 กันดีกว่านะครับนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มของชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีนซึ่งเราเองตกรอบไปเรียบร้อยนะครับเจอโปรแกรมหนักแพ้ญี่ปุ่นและก็ต่อด้วยเกาหลีใต้ส่วนซีเรียเนี่ยยังมีความหวังเล็กๆนะครับหลังจากแพ้เกาหลีใต้ 1-2 แล้วก็เสมอกับญี่ปุ่นดังนั้นพวกเขาถ้าเก็บ3คะแนนได้เนี่ยก็ไปลุ้นผลให้อีกคู่หนึ่งญี่ปุ่นไม่ชนะเกาหลีก็จะเป็นโอกาสที่เขาจะแซงในการเข้ารอบแต่กลายเป็นว่าน้องๆทุกคนเนี่ยสู้ดีเหลือเกินนะครับเอเมอร์สันเปร่ามีการ rotation นักเตะหลายตำแหน่งแต่แกนหลักก็ยังคงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นยศกรบุรพาแล้วก็ธนาวุฒิโพชัยที่ได้โอกาสเป็นตัวสำรองในเกมแรกแล้วก็โชว์ของให้เห็นเลยนะครับว่าดีกว่าเพื่อร่วมทีมอีกหลายๆคนคือกล้าเล่นกล้าลุยแต่ขาดเพียงแค่จังหวะความเฉียบคมในช่วง2เกมที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับด้วยว่าคุณภาพของทีมอย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยมันคนละเกรดกับทีมไทยพอตัดภาพมาที่ซีเรียเนี่ยกลายเป็นว่าเราก็มีจังหวะโต้กลับที่ดีขึ้นทั้งที่จริงๆวิธีการเล่นเหมือนเดิมแต่ความละเอียดในการเล่นเกมรับดูมีความตื่นตัวนักเตะมีความกระหายมากขึ้นอยากจะพิสูจน์ตัวเองหลังโดนกระแสสังคมของแฟนบอลเนี่ยโจมตีเข้าใส่นะครับแต่ว่าพอตกรอบเรียบร้อยเนี่ยก็ไร้ความกดดันอันนี้คือสิ่งที่นักเตะไทยเนี่ยต้องก้าวข้ามเรื่องพวกนี้ให้ได้นะครับพอเล่นในช่วงเกม2เกมแรกเนี่ยจะมีความเกรงทั้งที่บางเกมเนี่ยเล่นให้สนุกดีกว่าอย่างการเจอเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเรากระตุ้นกันตามตรงอย่างที่ผมเคยบอกคือเราต้องบอกกันให้ชัดเจนเลยว่าเราสู้2ทีมนี้ไม่ได้แต่เราต้องเล่นให้สนุกเพื่อมองถึงการพัฒนาทีมในอนาคตซึ่งพอเริ่มตั้งหลักได้ดีขึ้นผลงานในสนามก็เริ่มเห็นชัดนะครับเกมเนี้ย เป็นเกมที่ผมมองว่านักเตะหลายคนเนี่ยหัวจิตหัวใจเขาสอบผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาวุฒิโพชัยที่ฟอร์มดีอยู่แล้วยศกรบุรพาอันนี้ก็เห็นในคุณภาพและพิคเนตลาวหาวิวัฒน์นะครับโอ้เติมเกมรุกดุเดือดเลือดพล่านอยู่คนเดียวนะครับซึ่งในช่วงท้ายของครึ่งแรกเนี่ยซีเรียวางบอลยาวแล้วก็หลุดเดี่ยวไอ้จังหวะนี้นะครับต้องยอมรับเหมือนกันว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีมไทยเนี่ยอาจจะเก็บ3คะแนนไม่ได้แล้วก็ได้เพียงแค่เสมอแต่จริงๆการเสมอต้องบอกว่ามันสุดยอดมากๆแล้วนะครับจากการที่อานัทเนี่ยโดนใบแดงไล่ออกจากช็อตนี้เลยครับเพราะว่าไปขวางผู้เล่นของซีเรียนอกกรอบเขตโทษโอเคยังมีผู้เล่นเกมรับไทยอีก2คนแต่ว่าการดวลเดี่ยว 1-1 ตรงนี้นะครับมันเป็นจังหวะที่ผู้เล่นซีเรียจิ้มสวนแล้วเนี่ยมีโอกาสจะหลุดเข้าไปทำประตูได้เพราะวิถีบอลมันตรงกรอบมันเลยกลายเป็นว่าการขวางการเล่นที่อานัททำลงไปเนี่ยมันเป็นเจตนาขัดขวางโอกาสการทำประตูของคู่ต่อสู้ดังนั้นมันเลยกลายเป็น drop zone นะครับตามภาษาของการตัดสินและเป็นใบแดงโดยตรงคราวนี้ทุกอย่างก็พังหมดเลยนะครับจากที่พยายามจะครองเกมบุกเข้าใส่และทำได้ดีกว่าแล้วคุมเกมได้แล้วด้วยสถานการณ์ 11 เท่ากันแต่พอเดินกลับมาแข่งขันในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะครับตัวผู้เล่นน้อยกว่าเพียงแค่ตำแหน่งเดียวเห็นชัดเลยครับว่าซีเรียก็รู้วิธีการนะครับว่าพวกเขาจะต้องโจมตีตรงไหนเตะมุมของเราเนี่ยที่เคลียร์กันไม่ขาดครั้งนี้ก็ยังเสียประตูอีกนะครับจากทางอามัดที่เก็บตกจากการสกัดออกมาไม่ดีนะครับยิงสวนตูมเดียวเข้าประตูไปส่วนลูก2ก็ต้องยอมนะครับว่าอานัสอัลดาฮานเนี่ยดึงตัวประกบได้ดีมากนะครับล่อผู้เล่นไทยไป2คนแล้วก็จ่ายให้กับโมฮัมหมัดอัลมุสตาฟากระทุ้งลูก2แต่ใครจะไปเชื่อนะครับว่านักเตะรวมตัวกันสู้ครับคนน้อยกว่าครับ ดันมาเล่นแบบสวนกลับนะครับซึ่งต้องชมเลยว่าซีเรียเองเนี่ยเขาก็หวังที่จะเข้ารอบเพราะว่ามันเตะพร้อมกับโปรแกรมเกาหลีและก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ลุ้นแบบเรียลไทม์ว่าเขาต้องยิงประตูไทยให้ได้มากกว่า 2-0 มันเลยกลายเป็นข้อดีนะครับที่ทีมไทยเนี่ยมีพื้นที่เล่นเยอะพร้อมกับการแจ้งเกิดเต็มตัวของธนาวุฒิโพชัยนะครับที่ยิงทั้ง2ประตูให้ทีมไทยไล่ตีเสมอซีเรียเป็น 2-2 ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะครับแล้วก็ดึงซีเรียตกรอบไปด้วยกันอีกในมุมผมก็ถือว่าเอาชนะใจนะครับในแง่ของความพยายามแล้วก็สิ่งที่แฟนบอลตั้งคำถามว่าเล่นกันไม่มีทรงไม่สู้เลยนัดนี้ตาม2ลูกนะครับตีเสมอได้จากผู้เล่นที่น้อยกว่าแล้วก็เสีย2ประตูหลังจากที่เรามีตัวผู้เล่นน้อยกว่าด้วยมันก็ชัดเจนว่าเด็กทุกคนเนี่ยยังพอจะมีอนาคตอยู่ที่ว่าหลังจากนี้แยกย้ายกันไปเนี่ยจะถูกจับไปสรรสร้างในรูปแบบไหนไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือว่าทีมชาติหลังจากนี้ที่อยู่ในข่ายของชุดซีเกมก็ต้องใช้เด็กผู้นี้เล่นแล้วต่อเนื่องไปถึงโอลิมปิกที่ลอสแอนเจลิสในปี 2028 โดยน้องๆทีมไทยชุดนี้นะครับจะเดินทางกลับทันทีเลยและก็ถึงไทยวันนี้ในช่วงประมาณ 1 ทุ่มตรงส่วนในแง่ของโค้ชเอเมอร์สันเปร่าเขาก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า 11 คนเท่ากันเขาเชื่อมั่นว่าเกมนี้ทีมไทยมีโอกาสที่จะชนะได้ซึ่งโอเคถ้าเราพูดถึงในเชิงวิธีการเล่นนะครับยังไม่ได้เห็นหรอกว่ามีความแพรวๆมีความซับซ้อนหรือว่ามีเทคนิคที่แยบยล แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นชัดเจนเลยก็คือว่ามาตรฐานของฟุตบอลในระดับเยาวชนเนี่ยมันจะวัดกันอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ1ชื่อชั้นที่บางทีถ้ามันห่างแล้วเนี่ยมันก็ไล่กันไม่ทันอันนี้มันจะเห็นแล้วว่าคลาสมันสู้กันไม่ได้ซึ่งเราเจอแล้วทั้งญี่ปุ่นและก็เกาหลีคือมันอาจจะมีบางช่วงเวลาที่ทีมไทยทำได้ดีแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่สามารถดีแบบตลอดรอดฝั่งได้ส่วนอีกหนึ่งประเภทนะครับใช้วิธีการเล่นให้เหนียวแน่นแล้วก็ไม่เสียประตูไว้ก่อนจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเพิ่มระดับความเข้มข้นในเกมรุกโดยรอจังหวะความผิดพลาดของคู่ต่อสู้แล้วลงโทษซึ่งทีมไทยเนี่ยอยากจะเล่นสไตล์นี้แต่ทำไม่ได้ครับแล้วพอไม่ได้ก็ไปเสียให้เขาส่วนหนึ่งแนวทางที่เห็นกันอยู่ชัดเจนเลยก็คือมีคอนเซปต์ในการเล่นว่าแมตช์นี้จะสู้ยังไงแล้วใช้หัวใจในการลงแข่งขันถ้าใจสู้แต่ร่างกายไม่ไหวก็ไปเพิ่มความฟิตซึ่งหัวข้อนี้สำหรับเกมแมตช์นี้กับซีเรียทีมไทยทำได้ดีครับก็เลยทำให้ mood and tone การเล่นของน้องๆดูน่าสนใจมากขึ้นกว่า2เกมที่ผ่านมาแต่เรื่องเดิมๆที่ต้องยอมรับกันตามจริงก็คือเอเมอร์สันไม่สามารถ coaching แก้เกมหรือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับเด็กๆได้ในช่วงเวลาที่เขากำลังสับสนหรือว่าต้องการคำตอบว่าจะเล่นแบบไหนในช่วงเวลาแบบนั้นแบบนี้แต่กลายเป็นว่าบทสัมภาษณ์บอกว่าเด็กเนี่ยใจยังไม่สู้มากเพียงพอซึ่งวันนี้นักบอลก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับโดยหลังจบเกมเนี่ยทางคุณเนวินชิดชอบนะครับที่รับโปรเจกต์นี้มาดูในนามตัวแทนของบุรีรัมย์ก็มีการโพสต์เลยครับในโซเชียลมีเดียบอกขอบคุณและขอให้โชคดีทีมชาติไทย U20 จบเส้นทางแล้วต้องขอโทษที่ตลอด2ปีกว่าที่บุรีรัมย์ทำมาสุดท้ายไม่ได้ตามเป้าหมายแต่ยืนยันว่าพวกเขาก็ทำงานอย่างจริงจังแม้ว่าจะเต็มไปด้วยปัญหาและก็โดนด่ามาตลอดแต่ก็ไม่เคยถอดใจเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียสุขภาพจิต แต่ไม่เคยเสียใจที่ทำงานด้วยกันเพราะทุกคนทำเต็มที่เพื่อทีมชาติไทยก็ทำงานอย่างมืออาชีพในมาตรฐานของบุรีรัมย์อะคาเดมี่โดยเฉพาะเรื่องของระเบียบวินัยการสร้างร่างกายการพัฒนาทักษะตอนนี้ก็รับผิดชอบและรับคำวิจารณ์ก็ทำเต็มที่แล้ววันนี้ไม่สำเร็จก็ต้องส่งคืนสมาคมไปก็ถือว่าเป็นการจบภารกิจส่วนสมาคมก็ออกแถลงการรับลูกต่อนะครับว่าจะดูแลทีมและจะพยายามรักษามาตรฐานและต่อยอดจากบุรีรัมย์ที่ทำเอาไว้ทีนี้เราจะมาคุยถึงต้นตอของปัญหานะครับในการบริหารจัดการทีมชาติไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตามมันจะเจอปัญหานี้ครับก็คือการได้รับความร่วมมือจากสโมสรทุกทีมเลยเพราะว่าสโมสรเนี่ยเป็นเจ้าของนักเตะซึ่งการจะเอานักเตะมาเล่นกับทีมชาติเนี่ยมันก็คือความสมัครใจ และก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดังนั้นมันต้องอยู่กันแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าโอเคบอล U16 U17 เนี่ยมันทำกันง่ายเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่จะขึ้นมาในทีมชุดใหญ่ของสโมสรเนี่ยมันก็นับหัวได้เลยครับบางทีก็มีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองมีโอกาสลงเล่นแค่ 3 4 5 นาทีก็ถือว่าดีมากมายการจัดการมันก็เลยไม่ยากจะไปขอความร่วมมือเนี่ยก็แค่ไปทำโปรแกรมฟุตบอลนักเรียนให้มันไม่ชนกับโปรแกรมเก็บตัวทีมชาติในการไปแข่งขันรายการระดับนานาชาติทุกอย่างมันก็จบแต่พอมันมาขึ้น U20 เนี่ยอันนี้มันเริ่มอยู่ในข่ายของนักกีฬาที่เริ่มจะมีมูลค่าแล้วนะครับขึ้นชุดใหญ่แล้วลงเล่นแบบต่อเนื่องก็มีหลายคนไม่ว่าจะเป็นเวทีไทยลีก3ไทยลีก2ไทยลีก1ดังนั้นในเชิงการปฏิบัติเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันง่ายในมุมของบุรีรัมย์บอกว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูแต่พอเอาไปทำเองเนี่ยผมเชื่อว่าคุณเนวินก็คงเห็นปัญหาแล้วนะครับว่าพอเวลาจะ control สโมสรเนี่ยมันทำไม่ได้ครับเพราะการจะไปขอตัวนักกีฬามาเนี่ยเป็นครั้งเป็นคราวเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเกิดจะไปเก็บตัวที่บุรีรัมย์ยาวๆด้วยแนวทางของสโมสรเนี่ยภาพมันก็เละอย่างที่เห็นนะครับไม่มีทีมไหนแล้วครับที่เขาจะปล่อยลูกของตัวเองเนี่ยไปอยู่กับคนอื่นเกิดวันหนึ่งเด็กเปลี่ยนใจขึ้นมาไปแอบคุยกันกับสโมสรบุรีรัมย์แล้วย้ายไปอยู่เนี่ยมันก็ผิดใจกันเปล่าๆซึ่งณวันนี้มันไม่ได้เกิดภาพแบบนั้นชัดเจนแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบุรีรัมย์เองก็ได้ประโยชน์จากการทำทีมชาติชุดนี้จากการได้เด็กหลายคนเนี่ยเข้าสู่ทีมตอนที่เปิดคัดทีมชาติไม่ว่าจะเป็นนักเตะไทยหรือว่านักเตะลูกครึ่งแล้วเรื่องนี้จริงๆอ่ะมันผิดกันทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งสมาคมเองแล้วก็ทั้งบุรีรัมย์ด้วยเพราะในช่วงก่อนหน้านี้สมาคมเองก็ไม่เด็ดขาดกับบุรีรัมย์เหมือนกันบุรีรัมย์เองเนี่ยก็เล่นแง่เหมือนกันในการจะปล่อยนักกีฬามาสู่ทีมชาติ อย่างในยุคของบิ๊กออสเนี่ยชัดเจนเลยนะครับตอนนั้นเป็น U17 ชิงแชมป์เอเชียที่เราเป็นเจ้าภาพที่สนาม BG แล้วโค้ชเนี่ยเป็นพิภพอ่อนโมตอนนั้นเนี่ยโค้ชพิภพอยากได้ธนกิจโชติเมืองปักที่อยู่กับบุรีรัมย์แล้วนะครับมาช่วยทีมแต่สุดท้ายบุรีรัมย์เนี่ยไม่ปล่อยเพราะว่าส่งธนกฤษเนี่ยไปฝึกกับเลสเตอร์ก็เลยไม่อยากให้เล่นทีมชาติเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเด็กจะเจ็บจากการแข่งขันก่อนจะส่งไปที่นู่นหรือตอน U19 ปีนะครับในชุดของซาบาดอร์เบโรกาเซียเนี่ยบุรีรัมย์ก็ไม่ได้ปล่อยนักเตะอย่างเสกสรรราตรีธวัชชัยอินประโคนและก็พงศกรหารัตนะเพราะตอนนั้นเนี่ยส่งเด็กทั้ง3คนไปฝึกต่างประเทศซึ่งจะว่าไปในแง่มุมของสโมสรเนี่ยบุรีรัมย์ทำถูกต้องนะครับเพราะส่งเด็กไปอยู่ในสิ่งที่ดีกว่าก็คือไปหาประสบการณ์ที่ต่างประเทศแต่ในมุมของการให้ความร่วมมือกับสมาคมในฐานะสโมสรที่ต้องให้ความร่วมมือกับภารกิจของทีมชาติตรงนี้เป็นสิ่งที่บุรีรัมย์ไม่เคยเข้าใจปัญหาครับและพอมาจัดการเองก็รู้เลยนะครับว่ามันไม่ได้ง่ายดังนั้นนี่คือปัญหาใหญ่นะครับถ้าเกิดสมาคมรับกลับมาดูแลแล้วแก้เรื่องนี้ไม่ได้มันก็ไม่ต่างกันครับไม่ว่าใครจะทำทีมชาติชุดนี้เพราะว่าทุกชาติเนี่ยก็เจอปัญหาเดียวกันอย่างที่ญี่ปุ่นเกาหลีเตะกับเราเนี่ยเขาก็มาชุดไม่เต็มนักกีฬาจากยุโรปก็ไม่ได้ส่งมาบางคนต้องเล่นเจลีกเขาก็ไม่ปล่อยเพราะสุดท้ายโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมันไม่ตรงกับปฏิทินฟีฟ่าฉะนั้นเขาก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้โค้ชเองก็ต้องคุยทำงานล่วงหน้าและต้องชัดเจนนะครับว่าจะได้เด็กชุดนี้มาไม่อย่างนั้นการเก็บตัวที่ผ่านมามันก็สูญเปล่าแตกต่างจากบ้านเราอย่างตอนโค้ชหลักทำเนี่ยถ้าจำกันได้นะครับไอชุด4เกมU23ที่ผ่านมาเนี่ย คัดแต่ละรอบเอาเด็กมาชุดหนึ่งก่อนไปแข่งอีกรายการหนึ่งใช้ชุดหนึ่งผลงานมันก็ไม่ดีแฟนบอลก็ไม่เข้าใจมองเพียงแค่สกอร์บนหน้ากระดานของการแข่งขันถ้าไม่ได้ก็ด่าอย่างเดียวแต่อย่างเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขาหาทางออกร่วมกันเขาคุยครับสโมสรกับสมาคมทำยังไงเพื่อสร้างรากฐานให้เยาวชนเนี่ยมันมีพื้นที่ในการเล่นแล้วก็แน่นอนต้องเสียสละนะครับชุดนี้เป็นชุดไม่ฟูลทีมเล่นในรอบคัดเลือกเล่นรอบสุดท้ายแต่พอเข้าเยาวชนโลกชุดเต็มมาก็ต้องว่ากันด้วยเรื่องของฝีเท้าไม่ใช่บอกเฮ้ยไอชุดนี้เล่นรอบคัดเลือกมาต้องให้รางวัลตอบแทนฟุตบอลอาชีพมันก็ต้องใช้ฝีเท้าในการวัดกันใครดีกว่าตัวจริงก็เป็นของคนนั้นเพราะว่าวันนี้ในวัย 19-20 เนี่ยในยุโรปหลายคนก็เล่นชุดใหญ่แล้วยกตัวอย่างลามีนยามาลถามว่าสเปนชุดเยาวชนเนี่ยเอายามาลมาเล่นเยาวชนโลกเป็นไปได้ไหมคำตอบคือเป็นไปได้แต่เขาไม่ทำเพราะเขามองว่าลามีนยามาลไปไกลแล้วแล้วเขาก็เอาตัวเลือกอื่นๆรองลงมาแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านเราแก้ปัญหาไม่ถูกต้องเอานักกีฬาที่ดีสุดซึ่งบางทีหลงลืมไปว่านักกีฬาไม่ดีสุดก็ได้ครับแต่ต้องชัดเจนว่าต้องมีเวลาให้เขาเก็บตัวฝึกซ้อมและทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนจริงจังโดยการเสนอแผนงานของโค้ชซึ่งการเลือกโค้ชเนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะครับที่จะมองข้ามไม่ได้เลยเพราะผมจะพูดเสมอว่าโค้ชที่ดีก็จะสอนเด็กแบบถูกวิธีและโค้ชที่ดีเนี่ยจะต้องสามารถช่วยนักเตะได้เวลาเขาหันมามองข้างสนามว่าวิธีการที่โค้ชให้มามันใช้ไม่ได้แล้วจะมีแผน2แผน3ไหมหรือจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไงซึ่งโค้ชพวกนี้อาจจะไม่ต้องเลิศหรูนะครับแต่ต้องมีเวลาอยู่กับเด็กมากพอ และที่สำคัญเนี่ยอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยทิศทางทีมมันจะเสียตรงที่ว่าเด็กจะสับสน เพราะว่าโค้ชแต่ละคนเนี่ยวิธีการสื่อสารไม่เหมือนกันบางทีพูดเนื้อหาเดียวกันแต่เด็กเนี่ยฟังจากโค้ชเก่ามาพอมาโค้ชอีกคนนึงบอกว่าสิ่งที่เขาเคยทำมาผิดเด็กก็เสียความมั่นใจซึ่งอันนี้มันเกิดกับฟุตบอลไทยมาตลอดเพราะมันเป็นบริบทของฟุตบอลลีกเปลี่ยนโค้ชเยอะทีมชาติก็เหมือนกัน มันเป็นพฤติกรรมเลียนแบบที่เรียกว่าขาดความอดทนในการสร้าง ดังนั้นปัญหาทุกอย่างนะครับสำหรับทีมชาติ U20 เนี่ยมันคือปัญหาเดิมตั้งแต่ก่อนบุรีรัมย์จะมาจัดการแล้วเพียงแค่บุรีรัมย์เนี่ยเปลี่ยนวิธีการในการเก็บตัวซึ่งสิ่งที่บุรีรัมย์พยายามจะทำมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะรวมตัวเด็กทั้งหมดมันก็เลยกลายเป็นทำแล้วไม่สุดทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมีความพยายามมีทุกอย่างพร้อมแต่รวมวัตถุดิบไม่ได้พอปรุงออกมาก็เลยไม่อร่อย ทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐฝากติดตามด้วยนะครับในทุก channel ของผม Facebook YouTube และก็ TikTok ลาไปแล้วสวัสดีครับ